การโดนกลั่นแกล้งในช่วงวัยมัธยมผ่านไปสิบปีความแค้นยังไม่เลือนลางดังคำกล่าวที่ว่าล้างแค้นสิบปีก็ยังไม่สายเกินไปสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่ามา สองพันสิบเก้า แม่ร้ายหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่สองแม่ลูกนามว่าเอริกาและแม็กกี้ทั้งสองได้ย้ายบ้านมาหาเมืองเก่าที่จากมานานพร้อมกับเจ้าลุอี้เจ้าหมาหนุ่มแสนน่ารักสองแม่ลูกช่วยกันขนของเข้ามาสู่บ้านใหม่ที่น่าคิดถึงซึ่งในวันต่อมาต่างฝ่ายก็ต้องไปทำหน้าที่ของตนซึ่งแม็กกี้ผู้เป็นลูกสาวก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นมากที่ต้องเข้าสู่สังคมโรงเรียนใหม่แม่เองก็ไม่ต่างกันที่ทำงานใหม่เป็นอะไรที่หวือหวาเพราะเธอทำงานอยู่ที่คาสิโนโชคดีที่มีสตูเพื่อนร่วมงานที่คอยต้อนรับเป็นอย่างดีแม็กกี้เองก็ไม่ต่างกันณที่โรงเรียนเธอได้ช่วยเหลือสาวน้อยผู้หนึ่งที่นั่งรถเข็นอยู่เธออาสาไปช่วยเข็นให้ซึ่งเป็นการเริ่มต้นมิตรภาพที่ดีและแล้วในช่วงบ่ายแม็กกี้ก็ได้เจอกับเฮลี่สาวสวยสดใสซึ่งเป็นเพื่อนใหม่และได้ดึงเธอเข้ากลุ่มชวนไปปาร์ตี้ด้วยกันแต่แม็กกี้บอกปฏิเสธไปเนื่องจากในวันจัดปาร์ตี้เธอมีนัดกับแม่ไว้แล้วและเมื่อถึงวันนัดจริงแม่กลับไม่ว่างเนื่องจากต้องเข้ากะแทนเพื่อนแม่เองก็ไม่อยากผิดนัดแต่ตอนนี้เราเพิ่งย้ายมาและเราต้องการเงินแม่ต้องไปทำงานนานทำให้แม็กกี้ว่างเธอเลยไม่รอช้ารีบโทรไปหาเฮนรี่ซึ่งเฮนรี่ก็ยกขบวนมารับเธอถึงบ้านซึ่งตรงนั้นเองเธอได้รู้จักกับดาเรลเอ็ดดี้และแชทพร้อมกับข่าวร้ายคืองานปาร์ตี้วันนี้ถูกเลื่อนออกไปแต่พวกเราจะขับรถเล่นกันไปไหมแม็กกี้ซึ่งแน่นอนแม็กกี้ไม่ปฏิเสธแต่ก่อนจะไปสังสรรค์กันก็ต้องมีเครื่องดื่มกันหน่อยซึ่งตอนนี้พวกเธออายุไม่ถึงพวกเขาเลยวางแผนว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครแถวนั้นไปซื้อของเหล่านี้ให้หน่อยเลยใช้ดาเรลให้ไปดักรอใครสักคนขอร้องให้เขาซื้อเหล้าเบียร์ให้แต่คนแล้วคนเล่าก็ปฏิเสธดาเรลดาเรลคงมีเสน่ห์ไม่พองานนี้เลยต้องใช้แม็กกี้เนื่องจากเธอเพิ่งย้ายมาใหม่ไม่มีใครรู้จักเธอซึ่งแม็กกี้ก็ลงปฏิบัติการเองแต่ก็เช่นเคยไม่มีผู้ใหญ่คนไหนช่วยเหลือพวกเขาเลยจนมาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินมาพร้อมเจ้าหมาที่ขาด้วนป้าแกมองปราดเดียวก็พอจะรู้ว่าแก๊งเหล่านี้ต้องการอะไรฉันก็เคยเป็นแบบนี้ผู้ชายส่งผู้หญิงมาทำเรื่องเลวแต่เมื่อเอ็ดดี้ลงมาพูดจาด้วยผมเป็นคนขับรถครับและผมไม่ดื่มแน่นอนป้าคนนั้นก็ยอมทำตามออกไปซื้อของตามรายการพวกเขาเดากันว่าป้าแกน่าจะชอบเอ็ดดี้นะและเมื่อป้าแกเอาของมาพวกเขาก็กล่าวขอบคุณพวกเราจะไปปาร์ตี้กันที่ร็อกพายและสัญญาว่าจะกลับมาในสภาพที่ไม่มึนเมาป้าแกก็ฝากฝังว่าดูแลตัวเองด้วยนะสนุกได้แต่อย่าให้เกิดอันตรายล่ะป้าแกช่างเอ็นดูวัยรุ่นเป็นอย่างมากแต่เมื่อได้จากกันป้าแกกลับไป search ชื่อเอ็ดดี้ใน Facebook และสืบสอบหาประวัติรวบรวมข้อมูลอย่างกับเป็นสายสืบจนหัวหน้าในที่ทำงานไม่พอใจ ซูแอนนี่เวลางานนะป้าซูแอนได้สืบค้นจนรู้ว่าเอ็ดดี้เป็นลูกชายของเบรตผู้นำบริษัท Hawkins Security ไม่แปลกใจเลยที่เอ็ดดี้จะขับรถคันนั้นตัดภาพมาที่วัยรุ่นทั้งห้าพวกเขาได้มาอย่างสถานที่รกร้างซึ่งที่นี่ก็เงียบสงบมากพอที่จะทำให้พวกเขาเสกสมโดยไม่ต้องเกรงใจใครในขณะที่แก๊งวัยรุ่นเริงร่าป้าซูแอนได้โทรไปหาเบฟอ้างว่าเป็นผู้หวังดีแจ้งว่าลูกชายของคุณกำลังมึนเมาอยู่ที่ร็อกพายซึ่งสายที่โทรมาขัดจังหวะเบนเป็นอย่างมากเนื่องจากเขากำลัง happy อยู่กับเมียใหม่และแล้วเรื่องมันก็เดือดร้อนมาถึงแก๊งวัยรุ่นทั้งห้าเนื่องจากมีตำรวจมาหาพวกเขาพวกเขาเลยไม่รอช้ารีบทำลายหลักฐานไม่ว่าจะเป็นปุ้นหรือสารเสพติดต่างๆแต่แล้วตำรวจผู้นั้นกลับบอกว่าเอ็ดดี้พ่อนายแจ้งฉันมาพ่อแกเป็นเพื่อนเก่าฉันเพราะฉะนั้นฉันไม่อยากจับแกรีบกลับบ้านได้แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ต่างหัวเราะเรื่องเมื่อกี้มันน่าตื่นเต้นมากแต่ยังไงก็ต้องกลับบ้านอยู่ดีเมื่อแม็กกี้กลับบ้านมาก็เจอกับแม่ที่ดักรออยู่ลูกหายไปไหนทั้งวันกลับบ้านก็ดึกดื่นแม็กกี้ก็อธิบายว่าเธอแค่ขับรถเล่นไม่มีอะไรมากแม่ไม่ต้องเป็นห่วงซึ่งแม่ก็พอเข้าใจว่าลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นสนุกนิดสนุกหน่อยจะเป็นไรไปและแล้วในวันต่อมาเอริกาผู้เป็นแม่ก็ได้พาลูอี้ไปที่โรงพยาบาลสัตว์ซึ่งเป็นที่เดียวที่ป้าชูแอนทำงานอยู่และดูเหมือนว่าป้าชูแอนจะรู้จักชื่อเอริกาทั้งที่เธอยังไม่ทันตั้งตัวแต่เอริกาไม่ทันสังเกตเนื่องจากเธอต้องรีบไปทำงานเลยฝากเจ้าหมาน้อยเอาไว้ที่นี่เดี๋ยวเย็นๆค่อยกลับมารับและแล้วในค่ำคืนนั้นก็เป็นอีกครั้งที่แม็กกี้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนแต่ครั้งนี้เธอบอกกล่าวกับแม่และสัญญาว่ามีอะไรจะโทรหาแม่ซึ่งแม่ก็พร้อมให้ลูกเที่ยวแต่ดูแลตัวเองด้วยละกันและก็เป็นอีกครั้งที่แก๊งวัยรุ่นทั้งห้าขอร้องให้ป้าซูแอนไปซื้อเหล้าเบียร์มาให้แต่ป้าแกหลังจากออกจากร้านก็ขนของขึ้นรถตนเองเกิดอะไรขึ้นเด็กๆทั้งห้าต่างงงจนป้าแกมาบอกว่ามีคนสังเกตฉันอยู่เอาเป็นว่าพวกนายตามฉันมาละกันและค่อยไปเอาของที่อื่นถ้ามีคนอื่นเห็นฉันเสี่ยงต่อการตกงานที่ซื้อของให้พวกนายจนป้าแกได้ขับรถออกไปหนุ่มๆก็ขับรถตามไปยังสถานที่ที่แสนไกลเส้นทางก็มืดมิดจนมาถึงบ้านของป้าและป้าแกก็ได้บอกเอ็ดดี้ว่านี่ค่ำมืดดึกดื่นแล้วฉันไม่สบายใจที่จะปล่อยให้พวกเธอไปเที่ยวในยามวิกาลฉันพอมีห้องใต้ดินอยู่ถ้าพวกเธอไม่รังเกียจมาปาร์ตี้ที่นี่ไหมซึ่งแน่นอนทั้งห้าไม่ปฏิเสธมีสถานที่ดีๆไม่มีใครมายุ่งรอบข้างก็ไม่มีบ้านสักหลังเสียงดังแค่ไหนก็ได้ถึงแม้ห้องใต้ดินจะดูรกร้างสักหน่อยแต่ป้าแกมีกฎแค่ สองสาม ข้อถ้าอยากใช้ที่นี่หนึ่งก็คือห้ามเอ่ยนามพระเจ้าพร่ำเพรื่อและอย่าถมน้ำลายลงพื้นขอร้องล่ะแล้วก็เอ็ดดี้เอากุญแจรถมาให้ฉันนายจะต้องมาขอที่ฉันก่อนกลับแล้วฉันจะเช็คว่านายไม่เมาไม่ฉะนั้นนายห้ามขับรถและที่สำคัญห้ามใครขึ้นชั้นสองเพราะนั่นคือที่ส่วนตัวของฉันเข้าใจนะเดี๋ยวฉันจะเอาขนมกับน้ำแข็งมาให้และที่นั่นเองทั้งห้าก็ได้ทำความรู้จักกันกับป้าชูแอนและเมื่อชูแอนได้ทราบชื่อพวกเขาก็เอาไปตรวจสอบในอินสตาแกรมและได้สอดส่องพวกเขาอย่างสาสมใจ ป้าแกช่างดูลึกลับและมีเลสไนแต่เด็กทั้งห้ายังไม่รับรู้เพราะคิดว่าป้าแกคงจะเป็นแค่ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่อยากให้เราไปเหมาที่อื่นค่ำคืนนั้นป้าแกก็ร่วม enjoy ด้วยเนื่องจากแชทไปลามปามป้าเขาป้าแกเลยเอาปืนมาจี้แชทขู่ให้เขาถอดเสื้อผ้าแชทหวาดกลัวมากเลยทำตามที่ป้าสั่งและก็อาจารย์ปืนนี้ใช้การไม่ได้มันอยู่ที่นี่มานานก่อนที่ฉันจะย้ายมาอีกป้าแกแค่เห็นเด็กๆพวกนี้ก็ทำให้นึกถึงวันวานวันที่ป้าแกยังใสๆเป็นเด็กมัธยมที่เข้าสังคมไม่ค่อยเป็นและการปาร์ตี้ค่ำคืนนี้ก็จบลงด้วยความ happy ในเช้าวันต่อมาเอริก้าแม่เธอไปทำงานตามปกติแต่แล้วก็เจอเพื่อนเก่าอย่างเมอร์เซดิสที่อยู่ในสภาพมึนเมามาซิดิสเป็นเพื่อนปากเสียทั้งสองไม่ได้เจอกันมานานมาซิดิสวิจารณ์เอริก้าว่าเมื่อก่อนย้ายเข้าเมืองหลวงแต่ตอนนี้กลับมามาเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยนะเบนที่เป็นสามีของเมอร์ซิดิสได้กล่าวขอโทษที่พูดแรงไปหน่อยและลากแฟนของเขากลับบ้านไปซึ่งเหตุการณ์นั้นก็มีป้าชูแอนกำลังจ้องมองอยู่ด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มและแล้วการทำงานของแม่ดูเหมือนว่าจะคืบหน้าและได้เลื่อนขั้นเป็นคนแจกไพ่แต่ก่อนจะทำงานต้องมีการอบรมสักหน่อยซึ่งแม่ต้องไปต่างเมืองเพื่อไปอบรมแม่เลยทิ้งเงินให้กับแม็กกี้พร้อมกับเบอร์โทรไว้สั่งข้าวแล้วแม่จะรีบกลับมานะและที่สำคัญห้ามจัดปาร์ตี้ในบ้านแม่เด็ดขาดแม็กกี้ก็กล่าวรับทราบและอำลาแม่ให้ไปกับสตูถึงแม่จะไม่อยู่แต่ยังไงแม็กกี้ก็ต้องเรียนตามปกติแต่ทว่าเลิกเรียนวันนั้นพวกเขากลับเจอลังบางอย่างวางอยู่ที่รถของเอ็ดดี้เมื่อเปิดดูในนั่นคือเหล้าเบียร์พร้อมข้อความว่านี่คือของขวัญจากแม่หลังจากนั้นพวกเขาก็เรียกป้าซูแอนว่าแม่ตลอดเนื่องจากเธอใจดีเป็นแม่พระสุดๆและการสังสรรค์ในค่ำคืนนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่แค่วัยรุ่นห้าคนเหมือนยกขยงกันมาทั้งโรงเรียนซึ่งคุณแม่หรือป้าชูแอนก็เริ่ม enjoy ด้วยดื่มไปดื่มมาต่างคนก็ต่างเมาและแล้วเฮลี่ก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมาแต่ห้องน้ำด้านล่างไม่ว่างเนื่องจากมีคนบวบกันอยู่เฮลี่เลยขอร้องให้แม็กกี้พาเธอไปด้านบนถึงแม้จะรู้ว่าผิดกฎของแม่แต่คนปวดฉี่ให้ทำไงได้ทั้งสองเลยลักลอบขึ้นไปเพื่อใช้ห้องน้ำชั้นสองแต่แล้วก็โดนไล่ออกมาป้าแกโมโหมากๆอย่าทำอย่างนี้กับแม่อีกหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายป้าชูแอนก็ขึ้นมาชั้นบนทำภารกิจของตนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวชั้นบนต้องมีความลับที่ป้าแกไม่อยากบอกใครแน่ๆและแล้วในวันต่อมาแม็กกี้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับข้อความที่ป้าแกส่งมาให้ที่เต็มไปด้วยคำขอโทษและเหตุผลต่างๆนานาแต่สิ่งที่น่าแปลกมันชักจะหลาย missed call มากเกินไปดูเหมือนว่าป้าแกจะกังวลเรื่องนี้มากแต่มากไปจนแม็กกี้เริ่มรำคาญและเริ่มหวาดกลัวว่าป้าแกจะเอาอะไรนักหนาและในวันต่อมาก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาปรึกษาพวกเขาว่าจะจัดงานปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านของป้าพวกเธอคิดว่าได้ไหม เฮลลี่ก็ตอบว่ายอมได้เธอให้บริการเสมอถ้าเราเป็นคนจ่ายตังค์และซื้อของมาให้และแล้วตรงนั้นเองเอ็ดดี้ก็ขอคุยกับแม็กกี้เพื่อขอเธอออกเดทหรือขอเป็นแฟนนั่นเองแน่นอนแม็กกี้ไม่ปฏิเสธตั้งตารอมานานทั้งทั้งที่รู้ว่าชอบกันอยู่ทำไมเพิ่งบอกล่ะระหว่างที่ทั้งห้าคนกำลังพูดคุยกันและออกจากโรงเรียนก็เจอกับเซอร์ไพรส์ป้าแกมาดักรอเอาไว้บอกว่าคืนนี้จัดกันหน่อยไหมแต่เด็กๆไม่พร้อมเนื่องจากมีงานต้องทำป้าแกไม่มีงานบ้างหรือไงขอปฏิเสธแล้วกันนะและเด็กๆทั้งห้าก็แยกย้ายไปดูเหมือนว่าป้าแกจะหมกมุ่นซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเมื่อชวนทั้งห้าคนไม่ได้ป้าแกก็หาเหยื่อรายใหม่โดยใช้วิธีการเดิมแต่แล้วเด็กกลุ่มนี้กลับไม่ตอบรับป้าหลังจากที่ใช้งานป้าก็ทิ้งป้าไปทำให้ป้าแกโศกเศร้าเปลี่ยวเหงาไร้เพื่อนถ้ามองดีๆป้าแกก็น่าเอ็นดูนะแต่ก็น่าพิศวงไปพร้อมๆกันตัดภาพมาที่แม็กกี้วันนี้ถึงวันที่แม่กลับมาแม่กล่าวขอโทษที่พักหลังไม่มีเวลาให้เธอเลยแม็กกี้ก็พอเข้าใจว่าเราต้องกินต้องใช้แม่ทำงานส่วนของแม่ไปไม่ต้องเป็นห่วงหนูหนูดูแลตัวเองได้และตอนนี้หนูก็มีแฟนแล้วนะเขาชื่อว่าเอ็ดดี้เป็นคนนิสัยดีไว้ว่างๆจะพามาเจอแม่ละกันแต่ก่อนอื่นหนูขอไปเดทก่อนนะซึ่งวันนั้นเอ็ดดี้ก็ได้มารับแต่ก่อนจะไปเดทขอมาอวยพรวันเกิดสเตฟานีก่อนซึ่งงานวันเกิดก็ถูกจัดที่บ้านป้าเลยมาต้องร่วมงานที่นี่แต่เมื่อมาแล้วขอดื่มสักหน่อยละกันถึงแม้แม็กกี้จะไม่อยากแต่เพื่อนๆก็เค้นขยอจนแล้วจนเล่าก็ต้องยอมกินเมื่อมีแก้วแรกก็ต้องมีแก้วที่สองบรรยากาศมานำพาจนแม็กกี้มึนเมาไร้สติตื่นขึ้นมาอีกทีก็รู้ตัวว่าอยู่ที่บ้านพร้อมบาดแผลที่เข่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจำแทบไม่ได้เลยจนมาถามเอ็ดดี้เอ็ดดี้ก็บอกว่าเมื่อคืนคุณเมาหนักมากแต่ก็ไม่มีอะไรเกินเลยนะผม take care คุณอยู่แต่สิ่งที่แม็กกี้เป็นกังวลนั่นก็คือต่างหูของเธอหายไปซึ่งเป็นของที่แม่ให้มาด้วยสิถ้าแม่รู้แม่คงโกรธมากแน่ตัดกลับมาที่ป้าป้าแกยังคงทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์แต่วันนี้เธอดูลับๆล่อๆและแอบสับเปลี่ยนยาในตู้ยาดูมีลับลมคมในเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้แม็กกี้ยังไม่รู้ว่าภัยร้ายกำลังคืบคลานเลยมาเฮฮาต่อกับเอ็ดดี้ซึ่งกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแต่แล้วแม่กลับกลับมาขัดจังหวะทุกสิ่งโชคดีที่แก้สถานการณ์ทันและแล้ววันนั้นเองแม็กกี้ก็แนะนำเอ็ดดี้ให้แม่รู้จักแล้วดูเข้ากันได้ด้วยเนื่องจากเอ็ดดี้เป็นลูกของเบนและเพื่อนเก่าของแม่สมัยเรียนทำให้เข้าคอกันได้ดีแต่ข่าวร้ายคือแม่ของเอ็ดดี้เสียไปแล้วแต่พ่อก็ไม่เปลี่ยวเหงาเนื่องจากมีคู่นอนใหม่ซึ่งแม่ก็พอรับรู้ว่าเป็นใครและในค่ำคืนนั้นเองพวกเขาก็ได้ข้อความจากป้าที่โพสต์วิดีโอว่าแกเปลี่ยวเหงาดื่มเหล้าอยู่คนเดียวป้าแกน่าสงสารเนาะหรือเปล่าวะเอ็ดดี้และแม็กกี้ได้พูดคุยกันซึ่งหลังจากนั้นป้าแกก็โพสต์ไม่หยุดจนแล้วจนรอดแม็กกี้เลยตัดสินใจบล็อกป้าแกเพราะว่ารำคาญมากเกินไปเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ทำแบบนั้นเหมือนกันป้าแกชักจะเอากันใหญ่แล้วนะและสุดท้ายเฮลี่ก็ได้โพสต์วิดีโอโต้ตอบว่าให้ทุกคนบล็อกป้าแกซะป้าแกดูน่ากลัวซึ่งด้วยความดังของเฮลี่เพื่อนๆก็ทำตามและป้าแกเองก็ได้เห็นวิดีโอนั้นด้วยทำให้ป้าฉุนเฉียวเป็นอย่างมากอีเด็กเปรตพวกนี้กล้าหักหลังฉันได้ยังไง ซึ่งการโดนหักหลังทำให้เธอนึกถึงวันวานในช่วงวัยมัธยมที่เธอโดนหลอกให้เข้าห้องมืดซึ่งที่นั่นเองทำให้เธอจดจำไปตลอดชีวิตตัดกลับมาที่ปัจจุบันป้าแกได้ส่งเมลมาอีกครั้งซึ่งในนั้นมีข้อความว่าเธอกำลังดื่มอยู่คนเดียวแถมยังตอบโต้ที่ทุกคนหักหลังแต่ท้ายของคลิปคุณป้าตีหน้าเศร้าขอร้องว่าให้ทั้งห้าคนมาเจอกันหน่อยเธอกำลังเจอภาวะที่ต้องการเพื่อนตอนนี้ฉันต้องการเพื่อนมากฉันอยากเจอพวกเธอพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนที่ร็อกพายขอร้องละมาให้ได้นะป้าแกพูดโดยใบหน้าที่มีน้ำตานั่นทำให้ทั้งห้าคนใจอ่อนเลยไปยอมเจอป้าตามนัดและได้พูดคุยกันป้าแกได้บอกความจริงว่าเธอนั้นตรวจพบโรคเธอเป็นมะเร็งตับและคงอยู่ได้ไม่นานตอนนี้ฉันแค่อยากมีความสุขไม่อยากเครียดและอยากใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขมากที่สุดเด็กๆก็เอ็นดูป้าและให้กำลังใจป้ารับรองว่าป้าต้องหายคุณอาผมก็เคยเป็นโรคนี้ไม่เป็นไรนะแม่แม่หายได้เชื่อผมสิซึ่งนั่นทำให้พวกเขารู้ถึงเหตุผลว่าทำไมป้าแกหมกมุ่นเรื่องปาร์ตี้กันจังและก็พร้อมให้อภัยที่บางทีป้าแกทำตัวประหลาดไปบ้างเพราะว่าตอนนี้ป้าแกไม่สบายแต่ณตรงนั้นเองเฮลี่กลับสังเกตเห็นว่าที่ข้อมือของป้ามีกำไลของสเตฟานีอยู่ซึ่งเฮลี่เองก็หาแหวนของเธอไม่เจอเหมือนกันน่าจะหายตอนปาร์ตี้หรือว่าป้าแกจะเอาไปเลยมาปรึกษาแม็กกี้แม็กกี้ก็บอกว่าต่างหูของเธอก็หายไปเหมือนกันงั้นเราไปดูที่บ้านป้ากันไหมซึ่งทั้งสองก็คิดว่าไม่เสียหายเพราะว่าตอนนี้ป้าแกอยู่ที่ทำงานเลยบุกไปที่นั่นถึงแม้ประตูห้องจะถูกล็อกเอาไว้แต่ไม่ได้แปลว่าหน้าต่างจะล็อกทั้งสองเลยแอบปีนเข้าไปสำรวจห้องชั้นบนของป้าและสิ่งที่ได้พบเจอก็ทำให้พวกเขาประหลาดใจเพราะว่าในห้องของป้ามีรูปของพวกเขาแปะอยู่เต็มไปหมดป้าแกจะถ่ายรูปอะไรมากมายแถมมันดูพิลึกเพราะว่ารูปบางรูปมีการตัดแต่งโดยใช้กรรไกรเอารูปป้ามาแทนที่รูปแม็กกี้รวมถึงหนังสือรุ่นของป้าแกสมัยมัธยมมีการเขียนข้อความแปลกๆระหว่างที่ทั้งสองค้นหาข้าวของอยู่นั้นตัดภาพมาที่คุณป้าที่กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์วันนี้ได้เจอกับเพื่อนเก่านั่นก็คือเบนที่เอาหมามารักษาซึ่งเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันมานานเลยมีการสนทนาและนัดแนะว่าจะไปดื่มกันเย็นนี้ที่ร้านซึ่งเบนเป็นคนออกปากชักชวนเธอไปเองแน่นอนว่าป้าแกต้องจัดเต็มทำให้เลิกงานเร็วและรีบมาแต่งตัวที่บ้านระหว่างที่ป้าแกเดินทางสองสาวก็ต้องตกใจเมื่อได้เจอกับสาวประหลาดที่ใส่หน้ากากซึ่งนั่นเป็นการแค่หยอกล้อกันเล่นของเอสซี่เอสซี่ไม่ถือที่มีแขกมาบ้านเธออยู่ที่นี่มานานนั่นก็เพราะว่าเอสซี่คือลูกสาวของป้าแกและที่สำคัญเธอเดินได้แม็กกี้ไต่ถามว่าทำไมพักหลังไม่ได้เจอเธอที่โรงเรียนเลยเอสซี่ก็ตอบว่าแม่ไม่ให้ฉันไปเพราะว่าฉันป่วยหนักเลยให้เรียนที่บ้านแทนสนุกกันไหมปาร์ตี้ที่นี่ฉันได้ยินนะว่าพวกเธอมาเฮฮากันตลอดเลยแล้วนี่พวกเธอมาทำไมหรอแม็กกี้ก็ตอบว่าลืมบัตรเอาไว้เลยมาตามหาไม่ทันไรป้าแกก็กลับบ้านมาซึ่งทั้งสองต้องรีบหลบหนีโชคดีที่เอซี่คอยช่วยเหลือทำให้ทั้งสองหลบหนีได้อย่างปลอดภัยซึ่งป้าแก หลังจากอาบน้ำแต่งตัวสะสะสวยก็มาฉีดยาให้กับลูกสาวบอกให้ลูกพักผ่อนนะช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปเรียนถ้าอาการไม่ดีขึ้นแม่ก็จะไม่ให้ไปหลังจากนั้นป้าแกก็ไปที่ร้านตามนัดเพื่อไปพบปะกับเบนหลังจากที่ดื่มกัน สองสาม แก้วแล้วพูดถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเบนก็ได้เปิดประเด็นว่ารู้จักสิ่งนี้ไหมมันคือ จี พี เอส ฉันติดมันไว้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านรถของฉันรวมถึงรถของลูกชายและฉันก็รู้มาว่าเอ็ดดี้ไปที่บ้านของเธอบอกมานะว่าเธอต้องการอะไรฉันรู้เอสซี่ว่าเธอแค้นฉันเมื่อก่อนเธอชอบฉันและฉันทำให้เธอเจ็บแต่ไม่ว่าเธอคิดจะทำอะไรห้ามมายุ่งกับลูกชายฉันอีกฉันขอเตือนและเบนก็จากไปพร้อมคำเตือนนั่นทำให้ป้าซูแอนเริ่มค้นหาวิธีหาเครื่องตรวจจับที่รถและแล้วเธอก็เริ่มปฏิบัติการของเธอต่อนั่นก็คือไปที่บ้านของแม็กกี้อ้างว่ามาดูแลเจ้าหมาน้อยเธอเป็นคนรักหมามากเลยมาตรวจเช็คอาการด้วยตนเองซึ่งแม็กกี้ก็เริ่มหวั่นๆป้าแกเริ่มจะสนิทกับครอบครัวของเธอมากเกินไปแล้วนะเพราะสิ่งที่เธอเห็นในบ้านคือป้าแกเล่นตัดรูปตัวเองมาวางทับรูปของแม่เธอในวัยเด็กป้าแกเรียนรุ่นเดียวกับแม่ป้าแกต้องวางแผนอะไรบางอย่างอยู่แน่แต่ตอนนี้พวกเขาแค่ยังไม่รู้และแล้วป้าแกก็จากลาพร้อมข้อความที่ว่าช่วยดูแลเจ้าลูอี้หมาน้อยแทนฉันด้วยนะแม็กกี้ป้าแกยังนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กสิ่งที่เธอทำทุกอย่างเพียงเพื่อล้างแค้นเหตุการณ์เดียวนั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เธอเข้าไปในห้องมืดห้องที่เบนนัดให้เธอมาเพื่อให้เธอมาบวบเขาหลังจากที่จบภารกิจลูซี่ก็ออกมาจากตู้และได้เห็นว่าเพื่อนๆทุกคนกำลังเฝ้ารอคอยมองหน้าเธอด้วยความเหยียดหยามเพื่อนๆทั้งโรงเรียนกลั่นแกล้งเธอให้อับอายโดยการหลอกให้เธอมาเสียตัวกับเบนซึ่งในกลุ่มเด็กเหล่านั้นก็มีเอริก้าแม่ของแม็กกี้เชสเตอร์แม่ใหม่ของเอ็ดดี้คอยหัวเราะเยาะเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องบันเทิงและนี่ก็ถึงเวลาอันสมควรที่เธอจะล้างแค้นเริ่มจากเมอร์เซเดสเมียใหม่ของเบนซึ่งปลิดชีวิตโดยการขับรถชนเพียงเพียงเดียวคู่อริก็ไปถึงหวันและในค่ำคืนนั้นแม็กกี้ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากบ้านของเจ้าหมาน้อยและไปตรวจดูและภาพที่เห็นคือเจ้าหมาแสนรักมีเลือดนองเต็มร่างอย่างกระโดนเจาะเลือดและตรงนั้นเองแม็กกี้ก็ได้เห็นว่ามีเงาตะคุ่มเดินผ่านไปซึ่งนั่นไม่ใช่ใครที่ไหนป้าซูแอนได้เริ่มทำตามแผนหลังจากนั้นเธอได้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อขโมยตัวยาบางอย่างซึ่งการขโมยนี้ก็แลกมาด้วยชีวิตคุณหมอที่เป็นหัวหน้าของเธอก่อนจะกลับมาบ้านเพื่อดักรอเบนเบนมาที่บ้านของเธอถามว่าลูกชายฉันอยู่ไหนฉันรู้ว่าเขาอยู่นี่ซึ่งชูแอนได้ขโมย จี พี เอส จากรถของเอ็ดดี้เพื่อล่อให้เบนมาเมื่อเบนติดกับเธอก็ฉีดยาสลบและสิ่งที่เธอทำคือจับเบนเปลือยกายและมัดไว้ที่เตียงเบนคือผู้ชายที่เธอแค้นมากที่สุดและสิ่งที่เธอคิดจะทำคือปาดกระจูเบนแต่แล้วปล่อยให้ทรมานตายอย่างช้าๆดีกว่าเธอปล่อยเลือดของลูอี้เจ้าหมาน้อยเข้าสู่ร่างของเบนก่อนจะกรีดข้อมือเบนให้เบนเสียเลือดตายอย่างช้าๆตัดกลับมาที่แม็กกี้แม็กกี้ได้บอกเล่าความจริงให้แม่ฟังว่าเธอรู้จักกับชูแอนและชูแอนอันตรายมากแค่ไหน นั่นทำให้สองแม่ลูกมีปากเสียงเนื่องจากแม็กกี้ทำตัวเลวไหลมากเกินไปแต่อย่างน้อยลูกก็ยอมบอกแม่ทำให้เอริก้าสั่งห้ามไม่ให้แม็กกี้ไปที่นั่นอีกและเอริก้าก็ไปหาซูแอนเพื่อตักเตือนว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันแต่แล้วคำเตือนดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จผลเนื่องจากในค่ำคืนนั้นแม็กกี้ได้เห็นไลฟ์สดว่าป้าแกจัดปาร์ตี้อีกครั้งและที่สำคัญเอ็ดดี้แฟนที่รักก็อยู่ที่นั่นด้วยและอยู่ในสภาพมึนเมาแม็กกี้เป็นห่วงแฟนเลยลักลอบออกจากบ้านในยามวิกาลขโมยกุญแจรถแม่เพื่อไปที่นั่นเมื่อไปที่นั่นก็เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสภาพที่ไร้สติพูดจาเลอะเลือนแถมยังชักชวนเธอดื่มน้ำสูตรใหม่ที่ป้าแกผสมมาให้ลองสิแม็กกี้รับรองว่าเธอจะมันในขณะนั้นแม็กกี้ได้เห็นป้าขึ้นไปชั้นบนเลยคิดว่าโล่งใจแท้จริงแล้วป้าแกมาป้อนยาลูกสาวเพื่อไม่ให้ลูกสาวมารับทราบในสิ่งที่ตนจะทำและป้าแกก็ได้ล็อกทางเข้าออกจากด้านนอกแต่แม็กกี้มีไหวพริบพอและรู้ตัวทันว่าตอนนี้ทางออกถูกปิดเลยขึ้นมาชั้นบนอย่างเงียบๆเพราะอยากรู้ว่าป้าแกอยู่ไหนแต่สิ่งที่เธอเจอคือลุงเบนอยู่ในสภาพที่กลายเป็นศพและแล้วชูแอนก็โผล่มาปากเข็มฉีดยาใส่คอเธอตื่นขึ้นมาอีกทีก็เห็นว่าป้าแกกำลังเตรียมอุปกรณ์พร้อมด้วยร่างกายที่ถูกพันธนาการซึ่งเพื่อนๆก็อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกันป้าชูแอนกล่าวชื่นชมว่าแม็กกี้เธอเก่งมากตัวยาที่ฉันฉีดถ้าเป็นหมาตัวใหญ่คงสลบเป็น ห้าหก ชั่วโมงเธอเก่งมากนะที่ตื่นขึ้นมาได้ตัดภาพมาที่บ้านเอริก้าตื่นเช้าขึ้นมาไม่เจอลูกสาวเลยเป็นกังวลมากและที่ที่พอจะเดาได้น่าจะเป็นบ้านของชูแอนเธอเลยรีบแต่งตัวเพื่อไปตามหาลูกตัดภาพกลับมาที่ห้องใต้ดินป้าแกเริ่มพิธีกรรมประหลาดคือการล้างแค้นจำพวกบุคคลที่ทำให้เธอต้องอับอายเริ่มจากแชทหนุ่มหล่อไร้สมองมีแค่เรือนร่างที่ทำกำไรได้เธอเลยเลือกที่จะทำลายเรือนร่างนี้โดยใช้เตารีดร้อนๆจี้ไปที่หน้าท้องที่แบนราบเลบราที่ตื่นขึ้นมาเห็นภาพนั้นเธอตกใจมากและพยายามจะวิ่งหนีแต่ไม่ทันสังเกตว่ามีโซ่ตรวนที่คอเธอเลยโดนป้าสัตว์เตารีดใส่หัวเปรี้ยงเดียวก็ถึงแก่กรรมป้าแกทำทุกอย่างอย่างใจเย็นต่อมาก็เฮลี่สาวฮอตที่มีเพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นฐานะรูปร่างหน้าตาแต่เด็กจำพวกนี้มักจะปากร้ายไปหน่อยเรามาปิดปากกันเถอะป้าแกเลยใช้เข็มและด้ายปิดปากของเฮลี่ค่อยๆเย็บอย่างช้าๆบรรจงมือเปรียบดังงานศิลป์ที่เธอสรรสร้างต่อมาก็ดาเรลเด็กผิวสีเหมือนกับฉันที่ดูเหมือนว่าสังคมจะไม่ค่อยตอบรับฉันเลยอยากปรับเปลี่ยนให้เขาขาวขึ้นป้าชูแอนเลยบรรเลงทาสีบนหน้าของดาเรลอย่างประณีตซึ่งแม็กกี้ก็ได้แต่มองกับการกระทำที่แสนประหลาดของป้าแกในขณะนั้นเอ็ดดี้ได้ลืมตาตื่นในสภาวะที่สลึมสลือเหมือนคนที่เมายา ป้าแกเลยไปถอดโซ่ตรวนและอุ้มเอ็ดดี้ขึ้นมาบอกว่าไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องเธอเองเอ็ดดี้ก็กล่าวขอบคุณและบอกรักป้าโชคดีจังที่ป้าเอ็นดูผมซึ่งป้าแกก็รำคาญกับความรักที่หลอกลวงและใช้มีดจ้วงแทงไปที่ท้องเอ็ดดี้เอ็ดดี้ที่ยังเมาก็แทบไม่รู้สึกตัวว่าโดนแทงไปแล้วได้แต่ล้มพงาบพงาบอยู่บนพื้นด้วยความเจ็บปวดแม็กกี้ที่ได้เห็นแฟนตัวเองโดนแทงต่อหน้าต่อตาทำได้แค่ขอร้องเพื่อขอชีวิตอย่าทำร้ายฉันเลยและตะโกนขอความช่วยเหลือป้าแกก็บอกว่าใจเย็นรายต่อไปก็ถึงเธอแล้วนะแต่แล้วโชคชะตาดูเหมือนจะเข้าข้างแม็กกี้เนื่องจากมีคนมาเคาะประตูคนที่มาก็คือนายตำรวจเพื่อนของเบนมาก็เพราะว่าหน้าบ้านของป้ามีรถจอดเต็มไปหมดแถมยังมีขวดเหล้าเบียร์เกลื่อนกลาดเลยมาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นป้าแกก็อ้างว่าคงจะเป็นวัยรุ่นแถวนี้แหละที่มาใช้สถานที่ไม่มีอะไรมากหรอกทันใดนั้นแม็กกี้ได้ถีบเก้าอี้จนล้มลงจนเกิดเสียงดังตำรวจเลยไต่ถามว่าคุณอยู่กับใครโชคดีที่แอชลีย์ลูกสาวของเธอมาทักทายว่าหนูเองขอโทษหนูซุ่มซ่ามนะป้าแกก็บอกกับตำรวจว่าตอนนี้ลูกสาวฉันป่วยมากและคุณกำลังขัดขวางไม่ให้ดิฉันพาลูกสาวไปหาหมอตำรวจเลยกล่าวขอโทษก่อนจะหันหลังกลับไปแต่แล้วทันใดนั้นแม็กกี้ก็ร้องขอความช่วยเหลือตำรวจเลยหันกลับมาแต่ไม่ทันจะทำอะไรป้าแกก็ได้ลั่นไกปลิดชีวิตนายตำรวจเพียงชั่วพริบตาแอชลีย์ตกใจกับสิ่งที่แม่ทำไม่อยากจะอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วแต่แม่กลับไล่ให้เธอกลับเข้าห้องถ้าลูกไม่ตื่นออกมาคงไม่เจอแบบนี้หรอกและแล้วป้าแกก็ลงมาชั้นใต้ดินมาสารงานของเธอต่อเธออยากจะมีภาพหมู่และจัดแจงทุกคนมานั่งบนโซฟาและเธอก็นั่งอยู่ตรงกลางและไล่ให้แม็กกี้ไปถ่ายรูปเธอไม่ต้องอยู่ในรูปนี้ก็ได้เธอเป็นคนถ่ายนะซึ่งแม็กกี้ก็ได้สานฝันให้ป้าแกป้าแกดู happy มากที่รายล้อมไปด้วยหมู่เพื่อนและแล้วลูกสาวของเธอก็ตะโกนขอความช่วยเหลือบอกว่าตำรวจนายนี้ตื่นขึ้นมาป้าแกก็รีบวิ่งขึ้นชั้นบนทันทีที่เปิดประตูก็เป็นทันทีที่คทาฟาดเข้าหน้าแอชลีย์ได้หักหลังแม่จัดการแม่จนกลิ้งตกบันไดและทำให้เทียนแถวนั้นตกลงพื้นซึ่งที่พื้นก็มีเหล้าหกอยู่มากมายทำให้เพลิงไหม้ก่อเกิดอย่างรวดเร็วแอชลีย์เลยลงมาช่วยแม็กกี้ที่โดนแขวนคออยู่โชคดีที่มาช่วยได้ทันเวลาพอดีความร้อนจากกองเพลิงทำให้เพื่อนๆฟื้นคืนสติแต่ละคนก็ต่างช่วยกันเพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการและรีบวิ่งไปที่ทางออกซึ่งประตูถูกปิดจากด้านนอกโชคดีที่เอริก้าแม่ของแม็กกี้มาทันเวลาพอดีเลยสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ทันแต่แล้วป้าแกกลับลุกขึ้นมาและรั้งตัวลูกสาวเอาไว้เพื่อไม่ให้ลูกสาวหนีไปไหนถึงแม้เธอจะแค้นพวกมันมากแค่ไหนแต่เธอก็รักลูกสาวมากกว่าเลยไม่อยากให้ลูกสาวต้องพลัดพรากไปแม็กกี้ที่ไม่อาจทิ้งแอชลีย์ได้เธอเลยปลุกใจกล้าคว้ามีดไปแทงป้าแกทำให้ป้าแกยอมปล่อยมือออกจากแอชลีย์ทั้งหมดรีบวิ่งออกไป เนื่องจากกองเพลิงมันเริ่มลุกไหม้และมีแรงระเบิดป้าแกเองก็รีบวิ่งออกจากห้องนี้แต่แทนที่เธอจะออกนอกบ้านเธอกลับไปขึ้นชั้นบนเข้าไปสวมกอดเบนเด็กหนุ่มที่เธอเคยรักเคยหลงในวัยเด็กก่อนที่บ้านหลังนี้จะมอดไหม้ไปพร้อมกับร่างของเธอแม็กกี้ดาเรลเอ็ดดี้แชทเอริก้าสตูสามารถรอดพ้นวิกฤตที่เลวร้ายจากบ้าสารเลวเพียงแค่คนเดียวและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดหก เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย